ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนวันพุธที่หกพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ได้พี่น้อง นะครับงวดนี้ก็เป็นครึ่งงวดนี้ก็ไข่แดงเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นแปดกับมาแปด รองหนึ่งกับเจ็ดมานํกันทั้งสองตัวพี่น้อง เอาไผ่โศกไผ่มันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนของพ่อแต้มก็ เข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะเข่าฮอดสามตัวมันนะพี่น้อง ครับ พ่อแต้มเน้นเห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดนะพี่น้องเนาะเขาหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ อันนี้มาน้ำกันเบิดเลยพี่น้อง หกเจ็ดแปด นะครับ เอางวดนี้ก็มาเบิ่งสูตรน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มพาไปเบิ่งสูตรน้ำกันอีก นะครับ ว่ามีสูตรได้เข้าสูตรได้ได้หลุดนะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับ มีสูตรนี้เนาะหลุดนะพี่น้องเนาะสามสี่ห้าหลุดนะครับ อันนี้หนึ่งกับสอง มาหนึ่ง อันนี้แปดกับเจ็ดมาทั้งสองตัวพี่น้อง อันนี้ห้ากับเจ็ดกับมาเจ็ด เห็นบ่ครับ แต่ว่าแปลกได้พี่น้องงวดนี้ไม่คือได้ตัวเก่า นะครับอันนี้ก็หนึ่งกับสองอันนี้ก็แปดกับเจ็ดคือเก่า มีสองสูตรนี้เปลี่ยนกับสูตรนี้ หนึ่งกับสาม นะครับ แต่ว่าหนึ่งกับสองนี่ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าพอเตรียมจะเอาสองตัวนี้ พองวดเมื่อกี้นี่เขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับแปดกับเจ็ด มันสิมีเจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวพอเตรียมจะเอาให้เบิ่ง สูตรนะครับเนาะ สูตรหลักๆของพ่อแต้ม อันนี้พี่น้องสายวิ่งสายรูดกะ เบิ่งไว้ได้อพี่น้องเด้อก็จะบ่ได้คอมเมนต์มาถามพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง มักตัวใดคือจับคู่กันนะก็จับเอาเลยครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะก็สิส้นกันอยู่สองกับสามนะพี่น้อง เห็นบ่ครับอันนี้หนึ่งกับสอง ส้นสอง อันนี้หนึ่งกับสาม หนึ่งสองสามนะพี่น้อง ครับหนึ่งสองสามก็ลองมาจับเบิ่งมันจะมีตัวเก่าพร้อมเลย นะครับ เอาแคปหน้าจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันจะมีสูตรหลักๆของพ่อแต้มเนี่ยพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งอีกคือเก่านะพี่น้อง นี่ครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดีสองสูตรนี่ งวดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งเจ็ด แต่ว่าพ่อแต้มงวดนี้สิเอาเอาตัวนี้ละมันมีส้นนี่เจ็ดแปดเก้าพี่น้อง พ่อแต้มก็จะเอาเจ็ดกับแปด นะครับ กับหนึ่งสองสาม นะครับ หรือ เอฟ ซี มักอะเอานะครับเด้อนี่ ครับ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หก มื้อนี้วันที่เจ็ดที่แปดนะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่แปด สองห้า หกเจ็ดนะครับ ครับเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับนี่คือชุดเต็มเลยพี่น้อง ครับ ที่มีตัวเก่าอยู่พี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด สามเจ็ด สามแปดนะครับ ครับเน้นสี่หางนี่พี่น้อง บัดนี้พ่อแต้มสี กันนะพี่น้องเนอะ กันเจ็ดเก้าตัวเดียวพี่น้อง เดินมานำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่แปดพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับชุดเต็มกับหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตือนมานำกันอีกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องพ่อแต้มกันไว้ให้ นะครับ เอาหนึ่งแปดสองเจ็ดสามเจ็ดสามแปดเด้อพ่อแต้มเน้นให้พี่น้อง ครับเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบก็โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม